ใช้ไปไม่มีปัญหาอะไรเลยติเหมือนฟันแท้เลยครับแล้วราคาที่นี่ก็ไม่แพงพอพอไปได้จับต้องได้ สวัสดีครับ ผมอานนท์สุทธิพันธ์ครับอายุเจ็ดสิบหกปี ก็ไปดูหลายที่ ผมก็ชอบเล่นศึกษานะทางอินเทอร์เน็ตก็ดูหลายแห่งหลายที่ ดูผลผลตอบรับ feedback จากคนใช้ ต่างๆก็เน้นเลยนะครับ ถูกต้องตรงความต้องการ ศึกษามาแล้ว ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรต่างๆนะสำหรับฟันเทียมเนี่ย มันดีกว่าอย่างอื่น ก็เลยตัดสินใจมาทำแล้วราคาที่นี่ก็ไม่แพงพอพอไปได้จับต้องได้ ดีครับเหมือนฟันจริงเลยครับ ก็ติดใจแล้วแล้วก็คือว่า อ่าเป็นฟันรากฟันเทียมที่ เราก็ปรารถนาจะให้ฟันนี่เหมือนปกติ ก็ดูทางทีวีก็เจอหมอโชคแล้วก็ได้มาทำที่ร้านนี้ครับจะเด่นนะ ก็ไม่ผิดหวังใช้ไปไม่มีปัญหาอะไรเลยเหมือนฟันแท้เลยครับ ก็ต้องขอบคุณ The Dent นะฮะ ให้พวกเราคนไทยได้เข้าถึง รากฟันเทียมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ฟันเป็นสิ่งสำคัญเป็นประตูด่านหน้าสำหรับสุขภาพร่างกายถ้าฟันเราผุไปแล้วไม่สามารถเคี้ยวอาหารได้นี่ สุขภาพร่างกายเราก็แย่เพราะนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพฟันให้ดีครับ ก็ประทับใจก็ถึงก็ต้องมา The Dent นะฮะ ก็ถ้าจะ ใช้รากฟันเทียมก็ต้อง The Dent ครับขอรับประกัน